โดยวันนี้เวลา 10 นาฬิกานะคะทางด้านเจ้าหน้าที่จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีค่ะร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบไปลงพื้นที่ตรวจสอบ Mountain Bee นะคะไปอีกรอบหนึ่งไปอีกครั้งเพื่อจะไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมก่อนที่จะมีการรวบรวมหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็นำสู่การออกหมายจับผู้เกี่ยวข้อง บรรยากาศเนี่ยหน้าทางเข้าตัวผับ Mountain Bee นะคะท่านผู้ชมอย่างที่เห็นในช่วงระยะนี้ก็จะมีบรรดาญาติกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะเดินทางกันมาจุดธูปรวมทั้งนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีจุดธูปอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะในการนี้ก็มีญาติของจ่าเอกวรากุลจำรัดนะคะที่โอกาสนี้นำรูปภาพมาตั้งบริเวณด้านหน้าของผับแห่งนี้อีกด้วยนะคะซึ่งในช่วงนี้บรรยากาศก็อยู่ในความโศกเศร้ากันแล้วค่ะบริเวณหน้าสถานบันเทิง Mountain Bee นะคะท่านผู้ชมซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการตรวจสอบกันแล้วค่ะแล้วจากนี้เนี่ยก็จะนำสู่การออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ต่อไปนะคะ